ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกูวิแฟมรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic แล้ววันนี้เรามากันอีกแล้วกับคอนเทนต์ Reaction นะฮะ คืออันเนี้ยมันเป็นคลิปใน Twitter นะครับที่ เอามาจาก TikTok อีกทีหนึ่งซึ่งต้นทางจริงๆเนี่ยมาจากรายการ Friend Talk ใน YouTube นะขอบคุณรายการ Friend Talk ด้วยนะ แล้วก็มีเขียนว่าก้าวไกลมันโง่ชาตินี้ก็ไม่มีทางได้เป็นรัฐบาลหรอกนะฮะก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ มีการพูดถึงเยอะมากเก่าแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เก่ามากนะฮะแต่ว่า ก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยอยากจะมา reaction ดูว่า คุณช่อเนี่ยพูดว่าไงบ้างแล้ว มีประเด็นอะไรน่าสนใจถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า
สำหรับคนที่พูดว่าก้าวไกลมันโง่ ทำแบบนี้ชาตินึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอก
อืมอืมอืม
แล้วถามกลับว่าแล้วชาติเนี้ยมึงได้เป็นรัฐบาลแล้วตกลงมึงได้อะไรนอกจากมึงได้เป็นรัฐบาล
<laughs>
ก้าว
ก็คือเหมือนฝั่งนู้นด่ามาใช่ไหม ว่า ก้าวไกลมันโง่ทำตัวอย่างนี้ทางชาติก็ไม่เป็นรัฐบาลหรอกนะคุณช่อก็เลยสวนกลับไปว่า แล้วชาตินี้มึงเป็นรัฐบาลมึงทำหาอะไรได้บ้าง เรียกว่า ตึงนะตัวตึงคุณช่อนี่ตึงไม่เปลี่ยนนะครับ
ไกลไม่ได้ต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อให้คนของตัวเองได้เป็นนายกได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเสวยสุขบนภาษีประชาชน เราต้องการเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีเพราะมีนโยบายที่ต้องทำ ถ้าคุณเป็นรัฐบาลแล้วเป็นนายกแล้วเป็นรัฐมนตรี แล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เป็นทำไม
อืม
คุณมีหน้ามองประชาชนหรือเปล่า ตกลงใครที่โง่แล้วใครที่ฉลาด
คลิปนี้18บวกนะอาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะครับผมใครอายุไม่ถึง18ปีนี่ ต้องใช้จักรยานในการชมนะ ก็เหมือนจะพูดถึงพรรคเพื่อไทยใช่ไหมเป็นรัฐบาลก็จริงแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโดน พวกเดียวกันขัดแข้งขัดขาห้ามนู่นห้ามนี่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมเห็นเพื่อไทยทำไม่อยู่3อย่าง1ก็คือทำยาบ้า5เม็ดซึ่งตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้ว2ก็คือพานายใหญ่กลับบ้านโดยที่ไม่ติดคุกติดโรงพยาบาลแล้วก็อีกสุดท้ายก็คือเอาข้าวอายุ10ปีไปขาย <coughs> ซึ่งก็อาจจะทำให้ชื่อเสียงข้าวไทยเนี่ยย่อยยับป่นปี้นะฮะเสียงคือแต่ละอย่างนี่ดีๆทั้งนั้นนะครับเงินก็ยังไม่ได้ใช้ไม่รู้ติดอะไรนะครับตอนนี้เป็นรัฐบาลมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่า แล้วช่วงนี้นี่คือแบบเละเทะมากนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ ต่อกันเลย
พอคุณจัดตั้งรัฐบาลโดยคุณเป็นเมียทาสในเรือนเบี้ยเขาเนี่ยคุณก็ ทำอะไรตามที่คุณสัญญาไว้กับประชาชนไม่ได้ แทนที่คุณเป็นพรรคที่มาจากการเลือกตั้งคุณต้องตอบสนองคน10ล้านคนจริงๆคุณต้องตอบสนองคน50-60ล้านคนนั่นแหละ70 ล้านคนนั่นแหละแต่อันนี้พูดให้แคบที่สุดเนี่ยคุณก็ต้องทำตามสัญญาที่คุณให้คน10ล้านคนที่เขาเลือกคุณมาใช่ไหม
อืม ตามนโยบาย
อันนี้เอาแคบสุดเลยนะซึ่งจริงๆรัฐบาลเขาต้องรับใช้คนทั้งประเทศใช่ไหม
อืม อืม
มันก็ยังทำไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายคุณโดนไอ้ฝั่งอนุรักษ์มันค้ำคออยู่อ่ะ แล้วเวลามันเป็นอยู่ใน power game แบบเนี้ยที่คุณก็เสียเปรียบเขาอยู่ล่ำไปเป็นเมียบ่าวเขาให้เขาโบยตีอยู่ล่ำไปเนี่ย คุณก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหรอก
คุณพี่ชอบ
ก็เหมือนคล้ายๆที่ผมพูดเมื่อกี้ที่แล้วใช่คืออย่างนี้ คิดเหมือนผมเลย ผมเป็นคนหนึ่งนะเว้ยที่ไม่เคยคิดว่าพรรคเพื่อไทยมันคือก๊ก ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแค่เบี้ย ของฝั่งอำนาจเก่าคือผมไม่เคยเชื่อในทฤษฎีสามก๊กมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าโอเค คนทั่วไปเชื่อนี่เข้าใจส่วนตัวผมมองว่าก๊กการเมืองอ่ะมันมีสองก๊กมาตั้งนานแล้วและทุกวันนี้มันก็มีสองก๊กก็คือก๊ก อำนาจเก่ากับก๊กฝั่งตรงข้ามแต่เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยฝั่งอำนาจเก่าก็จะเป็นประชาธิปัตย์แล้วเพื่อไทยก็อยู่ฝั่งตรงข้าม การเวลาผ่านไปก้าวไกลแม่งงอกขึ้นมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อไทยก็โดดไปอยู่ฝั่งอำนาจเก่าซึ่งมันก็จะเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมดังนั้นผมมองว่า เพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้เป็นก๊กหรอกเป็นแค่เบี้ยของฝั่งอำนาจเก่าเฉยๆนะครับ อำนาจเก่าเอาเพื่อไทยมาเป็นเบี้ยตัวหนึ่งเพื่อเบรกก้าวไกลเฉยๆนะในนี้ในมุมผมนะใครมองว่าเป็นสามก๊กอันนี้เข้าใจได้ ดังนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็จะอยู่แค่ในกรอบแน่นอนว่าอำนาจเก่าคงไม่ได้ห้ามทั้งหมดนะครับเขาคงไม่มานั่งห้ามทุกเรื่องนะแต่เขาจะห้ามทุกเรื่องที่เป็นเรื่องการเมืองแต่เรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะเรื่องของแบบว่า เพื่อไทยจะไปลอกท่อเพื่อไทยจะ ไปช่วยเหลือคนยากไร้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะมาเปลี่ยนโครงสร้างประเทศ จะมาทำให้ทหาร อยู่ใต้พลเรือนหรือจะทำให้ทุนผูกขาดมันหมดไปอันเนี้ยยังไงเขาก็ไม่ยอมนะครับยังไงก็ คือแล้วแค่จะแจกเงินหมื่นเนี่ย ผมว่า เขาก็ไม่อยากให้ทำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นจริงมันเหมือนมันเอาเงินของรัฐบาลไปเยอะอะแล้วมันทำให้ขั้วอื่นที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอะก็จะได้เงินน้อยลงไงไม่ว่าจะเป็นฝั่งภูมิใจไทยฝั่งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเงิน ตรงกลางก็จะหายลงไปอีกนะเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยดึงมาแจก มันก็จะมีปัญหาเต็มไปหมดดังนั้นผมมองว่า ว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นก๊กหรอกเป็นแค่เบี้ยเฉยๆอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ฟันธงเลยใช่ไหมว่า
อ่ะ
นโยบายหลักๆคุณช่อไม่คิดว่ามันจะทำได้ในรัฐบาลนี้
ยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดนะ
โอ้ยอันนั้นเรื่องเก่าแล้วคุณก็แบบจมปักกับเรื่องเก่าๆคุณช่อเขาเปลี่ยนไปแล้ว
คุณไม่เข้าใจหรอก จนกว่าคุณจะไปเห็นจริงๆว่าเขาร้องไห้กันขนาดไหนปู่ย่าหรือพ่อแม่ที่เขาไปเป็นเพื่อนลูกหลานจับใบดำใบแดงอะคุณสภาพ คนที่จับใบดำใบแดงเนี่ย 90% ก็คือคนที่เป็นผู้มีฐานะรายได้ค่อนข้างต่ำ
อืม
อยู่ในต่างจังหวัดใช่ไหมคะแล้วลูกชายเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่าลูกชายวัย20เนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากส่วนใหญ่ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหรือว่าเป็นคนที่ช่วยทำมาหากินหรืออย่างน้อยก็ช่วยดูแลพ่อแม่ที่กำลังแก่แล้วอะไรแบบเนี้ย
อันนี้พูดเรื่องเกณฑ์ทหารว่า มันไม่ดียังไงซึ่ง มันก็คือทุกวันนี้มันไม่มีความจำเป็นต้องมีทหารเยอะมันควรจะมีทหารที่ เป็นทหารจริงๆอ่ะแล้วก็ทุกวันนี้มันปี 2024 แล้วไงไม่มีใครแบบ มันไม่มีหรอกไอ้สายลับที่แบบเข้าไปสังหารคนนั้นคนนี้ตามใจฉันน่ะทุกวันนี้เขาใช้โดรนเขา มันเป็นเทคโนโลยีแล้วอ่ะซึ่งอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าสู่ยุคของหุ่นยนต์แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีทหารที่เป็นคนแล้วไงคุณอยากได้ทหารกี่คนคุณก็เอาเงินไปสร้างหุ่นยนต์ตามนั้นคุณอยากได้ทหารแสนคนคุณก็เอาตังค์ไปสร้างหุ่นยนต์แสนตัวแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้อง มีทหารก็ได้นะแต่ผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำอย่างนั้นนะแต่ผมหมายถึงหลักการเป็นอย่างนั้นคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสามารถของทหารมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนทหารเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับยุทโธปกรณ์ มันขึ้นอยู่กับ ความเก่งความสมัครใจความใจรักอย่างเงี้ยความเหมาะสมอย่างเงี้ยมันคือมันต้องจิ๋วแต่แจ๋วไม่ใช่เน้นแบบคนเยอะแต่แบบทำหาอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยมันต้องแบบ จิ๋วแต่แจ๋วอะเนาะมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเน้นจำนวนอะไรเงี้ยมัน โบราณแล้วแล้วมันก็ ไม่ฉลาดด้วยการเน้นทหารที่จำนวนเนี่ย
ช่วยขายของช่วยทำนาหรือช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเขาก็เสียไป2 ปีกับการเป็นทหารนะแน่นอนคุณก็จะพูดว่ามีคนเยอะแยะอยากเป็นทหารใช่ มี
ก็ให้เขาสมัครสิ
แล้ว ก็ให้เขาเป็นไปไงแต่คนที่เขาไม่อยากเป็นล่ะ
อืม อืม
คนที่เขาจะต้องทิ้งลูกที่เพิ่งเกิดเมียเพิ่งแต่งหรือพ่อแม่ที่ต้องติดเตียงดูแลเนี่ยไปเนี่ยแล้วตอนที่เราหาเสียงเนี่ยคนเข้ามาถามเต็มไปหมดว่าจริงใช่ไหมจริงใช่ไหมถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลลูกฉันไม่ต้องเกณฑ์ใช่ไหมปีหน้าต้องจับแล้วเนี่ย ฉันจะได้เลือกบอกใช่ค่ะถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ยปีหน้าไม่ต้องเกณฑ์ทหารปีหน้าที่เราพูดถึงก็คืออะไรคะก็คือเดือนเมษายนที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเดือนเมษายนที่ผ่านมา การันตีได้ 100% เพราะว่ากฎหมายอะไรเขียนรอไว้หมดแล้วก็คือไม่ต้องจับใบดำใบแดง
แล้วคุณไม่คิดว่าแบบถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะเป็นเหมือนเพื่อไทยตอนนี้เหรอ
ไม่เป็น
ที่เพราะว่าเพื่อไทยเองก็เคย
ไม่เป็น
ก็หาเสียงไว้อยู่แล้วว่า
ไม่เป็น
จะมีนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณได้เป็นรัฐบาลด้วยเหตุใด
คุณโบ๊ทเขาก็พยายามเถียงไงว่าเฮ้ย แบบถ้าคุณเป็นรัฐบาลนี่คุณจะทำตัวแบบเพื่อไทยหรือเปล่าคุณช่อก็ต้องบอกไม่เป็น <laughs> จะบ้าเหรอกูไม่ใช่คนสันดานอย่างนั้น
คือก้าวไกลเป็นรัฐบาลย่อมไม่มีวันเป็นด้วยเหตุทหารเกื้อหนุนให้เป็นเนาะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ทหารเนี่ยแหละจะมาเกื้อหนุนคนอย่างก้าวไกลให้เป็นรัฐบาลคือถ้าเป็นทหารแบบตัวเล็กตัวน้อยอ่ะผมว่าเขาเกื้อหนุนแหละแต่ถ้าเป็นแบบยศแบบ พันโทยศแบบนายพลอะไรเงี้ยคงไม่มาเกื้อหนุนให้ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลหรอกถูกไหม
ตกลงต้องการแค่ได้เป็นรัฐบาลหรือต้องการทำผลงานตามที่สัญญาไว้กับประชาชน คุณเห็นอยู่แล้วเนี่ย1 ปีผ่านมา อาการของการเป็นรัฐบาล แต่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นไง
นี่ซ้ำมันเนี่ย
มันแตกต่างจากเป็นฝ่ายค้านตรงไหนคำถาม ถูกป่ะ
อืมอืมอืม
คุณเคยเห็นไหมคุณโบ๊ทในชีวิตคุณที่ติดตามการเมืองมาเนี่ย ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยทุกโพลไม่ถึง10บ้าง10ต้นบ้างพิธาคะแนนนิยม48บ้าง42บ้างคุณเคยเห็นป่ะ
ผมไม่เคยเห็นในโลกเนี้ย
คำ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยมีไหมนะแต่ส่วนตัวไม่เคยเห็นเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ตามการเมือง ต่างประเทศด้วยมั้ง แต่ว่าคือเราไม่รู้ไงว่าการที่ พิธาที่เป็นฝ่ายค้าน แล้วแบบคะแนนนิยมแบบว่า 50% อะไรเงี้ยแต่กับคุณเศรษฐา ที่เป็นนายกอยู่ปัจจุบันความนิยมประมาณ 10% อุ๊งอิ๊ง 8ไม่แน่ใจว่าเลขสลับไหมแล้วก็ลุงตู่ที่ไปเป็นองคมนตรีไปแล้วนะครับความนิยมประมาณ18 19เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือแบบ ไม่ แบบสู้พิธารวมกันก็แพ้คุณพิธาพิธานี่คือแบบ ความนิยมเขาแบบค่อนข้างเยอะแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านนะฮะซึ่งเอาจริงๆก็เข้าใจได้แหละ ใครจะมานิยมรัฐบาลแบบนี้ถูกไหม
ถามคือมันเพราะอะไรอ่ะมันเพราะอะไร
เออ
วันที่ก้าวไกลชนะเลือกตั้งมันไม่ได้ต่างคะแนนไม่ได้ต่างจากเพื่อไทยมากนะทำไมวันนี้คะแนนต่างกัน2 เท่าอ่ะ
โอ้โหยังจะมาถามอีก
มันเป็นเพราะอะไร
ไม่เขาไปทำโพลในดงส้มเปล่าคุณ
นิด้าเนี่ยนะนิด้าเป็นดงอะไรพูดให้ถูก
สถาบันพระปกเกล้าอย่างเงี้ยเออ
สถาบันพระปกเกล้าของรัฐสภา
เออ เออ
นิด้าเนี่ยเอาตรงๆผอ.นิด้าโพลเขาสารภาพออกทีวีด้วยซ้ำว่าเขาเลือกพรรคไหน
บางคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ผมรู้เขาเคยไปให้สัมภาษณ์รายการจอมขวัญเขาบอกว่าผักที่เขาชอบเนี่ยสีฟ้าฟ้าเอ้ยสีฟ้าฟ้าคุณรู้แล้วแหละว่าสีฟ้ามีอยู่พรรคเดียวมันไม่เหมือนสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยมีหลายพรรคแต่สีฟ้ามีพรรคเดียวนะครับซึ่งผอ.นิด้าโพลเนี่ยชอบพรรคสีฟ้าซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับพรรคส้มนะแต่ถึงคือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกันนะแต่ว่าในเชิงอุดมการณ์แล้วว่ามันคือขั้วตรงข้ามกันนะเว้ยแน่งหนักกว่าเพื่อไทยนะพรรคสีฟ้าเนี่ยดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าทำโพลในดงส้มนี่ ไม่น่าใช่นะเพื่อนนะไม่น่าใช่
ดงอะไรไม่ใช่ดงส้ม
ไม่ใช่ดงส้ม
ดงตรงข้ามส้มเลย
แต่ก็ยังไปเป็นแบบนั้น
ซูเปอร์โพลอ่ะก็ยังคะแนนก็ออกมาคือทุกโพลมันออกมาไม่ต่างกันคำถามคือเพราะอะไรล่ะ
ไม่หรอกผมไม่เชื่อผมเชื่อโพลเดียวแต่พอดีช่องเขาปิดไปแล้วผมเลย
มีด้วยเหรอยังจะกล้าสวนอีกเหรอคือโพล
ไม่รู้
คือเนี้ยมันไม่ใช่ว่าก้าวไกลทำงานได้ดีเด่อะไรหรอกนะ
ยังจะสวน
แต่มันเป็นเพราะว่าเพื่อไทยมัน deliver งานไม่ได้ เป็นเพราะว่าคุณเป็นรัฐบาลแค่เพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลและได้ผลงานชิ้นโบแดงก็คือคุณทักษิณกลับมาอยู่เมืองไทย ที่เหลือเนี่ยคุณทำอะไรได้
ซึ่งหลายๆคนยอมรับเลยนะว่าไอ้การที่พาคุณทักษิณกลับบ้านนี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของพรรคเพื่อไทยนะกลับบ้านแบบไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยนี่ผลงานชิ้นโบแดงของพรรคเพื่อไทยที่ฝ่ายค้านก็ต่างยอมรับนะฮะแต่ว่าตัวเพื่อไทยคงไม่ยอมรับว่ามันคือผลงานเนาะมันอาจจะเป็นแบบการบอกของเขาว่าเอ้ยเราต้องพาคนลี้ภัยกลับบ้านคืออย่างนี้เพื่อไทยเนี่ยจะใช้ประเด็นเนี้ยมาเป็นการบอกว่าเฮ้ยนี่ไง เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้ว คนที่หนีคดีทางการเมืองที่อยู่เมืองนอกก็จะได้กลับบ้านเห็นไหมคุณทักษิณเห็นไหมคุณจักรภพได้กลับบ้านหมดเลยแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือคนที่แม่งได้กลับบ้านน่ะแม่งต้องเป็นคนที่เป็นคนของเพื่อไทยล้วนๆใช้คำว่าล้วนๆนะฮะที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่เนาะดังนั้นผมมองว่า นะครับไม่ต้องพูดนะครับไอ้ประเด็นเนี้ย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้คะแนนห่างกัน2เท่าทำไมวันนี้ถ้าเลือกตั้งเพื่อไทยได้100ก้าวไกลได้200
ซึ่งเผื่อความเป็นจริงอาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้
แล้วก็จะมีคนบอกว่า อ๋อนายกโพได้ยุบสภาเลย
โพลที่ดีที่สุด
คือคูหาเลือกตั้ง
คือคูหาเลือกตั้งเพราะทุกคนมีสิทธิ์จริงๆเข้าถึงการโหวตได้แน่นอน
แล้วอย่าลืมนะว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ยมันได้หาเสียงมันได้พูดอะไรอีกเยอะมันขึ้นกว่านี้อีกนะบอกให้
เวทีดีเบตมันมาอีกรอบนะ
มันขึ้นกว่านี้อีกจริงๆ
ใช่ที่คุณ ชอบพูดเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า ก่อนเลือกตั้งเนี่ย ช่วง 2-3 เดือนก่อนเลือกตั้งมั้งโพลก็คือแบบว่า เพื่อไทยนี่คือแบบนำโด่งอ่ะแต่ว่าช่วงหาเสียงมีดีเบตมีอะไรนี่คือแบบก้าวไกลมันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นจนเลือกตั้งก็คือแบบขึ้นมาแซงเพื่อไทยจนได้อ่ะอันนี้ก็เห็นด้วยว่า <coughs> ความเขาเรียกว่าฐานนิยมเดิมก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมีการ เปลี่ยนมากขึ้นไปอีกในช่วงที่ใกล้เลือกตั้งเนาะซึ่ง คิดภาพไม่ออกเลยว่าเพื่อไทยมันจะขึ้นมาได้ไงวะ คือถ้ามันมีเรื่องของ การดีเบตการหาเสียงช่วงเลือกตั้งอ่ะก้าวไกลมันก็ต้องโดดขึ้นมาอีกอ่ะดังนั้นผมมองว่า270เนี่ยไม่ใช่ฝันนะครับอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ผมมองว่าไม่ได้เวอร์นะครับเป็นไปได้อยู่ที่ว่า พรรคก้าวไกลจะแรงแค่ไหนด้วยไง
เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยก็คะแนนขึ้นใน2สัปดาห์สุดท้ายนะที่จบที่151ที่นั่งอ่ะ
จริงผม
จบแล้วนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นการ reaction นะคลิปของคุณช่อที่ไปออกรายการเฟนทอล์กนะครับขอบคุณเฟนทอล์กอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ ตัวตึงตัวเต็งมาตลอดนะฮะแล้วก็คาดว่าในอนาคตก็อาจจะมีคอนเทนต์มาให้ reaction กันต่อไปนะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเจอกันบ๊ายบาย